สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการวางบล็อกไฟนะบล็อกไฟที่ฝังในผนังนะครับ เป็นบล็อกเหล็กหรือบล็อกพลาสติกอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าการวางบล็อกจะห่างเท่าไหร่ดี อันนี้สำหรับนายช่างมือใหม่นะครับ เผื่อท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าบล็อกฝังผนังเราควรจะวางห่างเท่าไหร่ดีนะครับ คือจริงๆก็แล้วแต่เราชอบด้วยนะครับความห่างแต่อย่าชิดกันมากจนเกินไป เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบล็อกจะเอาใส่ไม่ได้นะครับ เวลาเราใส่บล็อกมันจะขี่กัน คือของเราเราจะวางนะครับผมผมนะครับ ผมจะวางห่างกันอยู่ที่สามเซนติเมตรนะผมประมาณนี้ คือไม่น้อยกว่านั้นนะผมก็คือประมาณสามเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ฝาพวกหน้ากากไปแล้วเนี่ย มันจะเหลือพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะผม คือถ้าวัดเอาตามรูถึงรูก็ประมาณห้าเซนติเมตรประมาณนี้นะครับ รูที่เราขันสกรูนะครับผม คือบางท่านไม่รู้นะครับ บางท่านไม่รู้แล้วเราไปวางชิดไปเวลาเราใส่ตัวหน้ากากเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับ มันจะขี่กัน เราควรวางห่างอย่างน้อยสักสองเซนติเมตรสองเซนครึ่งนะครับ แต่ว่าอยากให้ดีผมเอาสามเซนติเมตรเลย คือเดี๋ยวจะดูตัวอย่างตัวนี้ตัวนี้วางห่างสี่เซนติเมตรนะผม คือตัวนี้วางห่างสี่เพราะว่ามันก็จะมีข้อดีเวลาเรางัดฝาหน้ากากออกมันจะง่ายนะครับผม คือถ้าวางชิดไปมันจะขี่กัน มันก็จะบางทีอาจจะใส่ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผม คือเอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับนายช่างมือใหม่วิธีการวางบล็อก แต่ก็ควรวางให้ได้ระดับได้ระดับได้แนวเดียวกันด้วยถ้าวางคู่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับเผื่อเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับนายช่างมือใหม่ ในเรื่องการวางบล็อกไฟนะครับบล็อกเหล็กที่เราฝังในผนังก่อนที่เราจะใส่หน้ากากนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ